อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Bawchannel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม alpapiakingdom นะครับผม เป็นตัวเกมใหม่นะครับ เพิ่งเปิดได้ วันนี้ตอนหกโมงนะครับ เปิดเมื่อวันที่สิบแปดตอนหกโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทุกคนให้รู้จัก เจ้าตัวเกม Alpapia นะครับ เรามาดูในส่วนของอ่า ตัวเกมก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะกด play now ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ เกมนี้ก็ถ้าสายฟรีก็จะลำบากนิดนึงนะทุกคน สักครู่นะทุกคนมันเข้า รอมันโหลด โอเคมาแล้ว ขอเบาเสียงเกมหน่อย อืม อ่ะ ไอ้เจ้าเกม Alpapia นะครับทุกคน ก็คือมันจะเป็นเกมที่แบบว่าเรา เราจะมันจะให้ตัวละครเรามานะ แล้วก็ หากเป็นสายฟรีเนี่ย มันจะต้องใช้ วี ไอ พี Pass ในการเข้าเล่นนะครับ เจ้า วี ไอ พี Pass เนี่ย มัน จะได้เล่นวันละเจ็ดครั้งนะครับ เล่นแล้วมันได้รับผลตอบแทนกลับมานะครับ สำหรับ คนไหนที่แบบอยากให้เล่นได้เยอะกว่านี้ก็จะต้องซื้อเป็นพวก วี ไอ พี นะ มันจะได้มากขึ้นนี่ครับ จะได้เป็นตัว วี ไอ พี เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย เพชร สามร้อย เพชร หนึ่งร้อย เพชร แล้วก็ หนึ่งร้อย โกนะครับ เจ้าตัวเหรียญโกเนี่ยมันหาได้จากการเราเข้าไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เราเข้าไปเล่นกับเพื่อนนะฮะ แล้วก็เราสะอาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ โอเค ในส่วนของโหมดเนี่ยครับ มันจะมีเป็นโหมดของ Free Play นะครับ เจ้าโหมด Free Play เนี่ยมันก็จะใช้เป็นตัวของ วี ไอ พี Pass ในการเข้าเล่นนะครับ เราถึงจะได้รับเจ้าโกกลับมานะฮะ แล้วก็ ในส่วนของโหมดแรงนะครับ เราจะต้องใช้โกในการเข้าเล่นนะครับ ส่วนในส่วนของ reward ที่ได้กลับมาก็จะเป็นเป็นในส่วนของ diamond นะครับผม เราจะเขาจะใช้หนึ่งร้อยโกในการเข้าเล่นเพื่อแลกเป็น reward การเข้าเล่นเนี่ย เวลาเล่นกันนะครับ เจ้าตัวเกมนี้นะก็คือเราจะต้องอยู่รอด ห้ามตายนะครับ ถ้าตายเนี่ยจากที่ผมลอง test มาก็คือมันจะไม่ได้เหรียญนะทุกคน อืม มันก็จะไม่ได้เหรียญนะ ก็เดี๋ยว ผมจะลองเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบนะทุกคน ไปเข้าไปดู อันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ใช้ วี ไอ พี นะ ไม่ใช้ตัว ฟรีนะ เข้าไปดูนะครับว่ารูปแบบเกมเป็นยังไงเนาะ แต่สำหรับใครที่มีมีทุนสักหน่อยก็คือสามารถที่จะเติมเติมซื้อโก ซื้อ diamond เพื่อเข้าไปแข่งได้นะครับ เพราะเวลาได้กลับมาได้กลับมาเยอะอยู่นะครับ ในส่วนของการขาย diamond พวกเนี้ยมันจะมีตลาดกลางก็คือตัว shopping mall นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถมาตั้ง sell diamond ได้นะฮะ แต่มันก็จะมี diamond ที่คนเขาตั้งขายเนี่ย พี ทู พี Store พี ทู พี นะครับ ตัวนี้สามารถขายได้อยู่ที่ สามร้อยเก้า diamond เกือบอ่าหนึ่ง อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์แปด ยู เอส ดี นะครับ ก็น่าจะเกือบเกือบ สี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนั้นนะทุกคนตอนนี้เนาะ ประมาณ สามสี่ร้อย บาทนะครับผม
Another easy
เวลาเราได้ diamond มาแล้วก็สามารถเอามาอันนี้ได้ โดยตัวเกมมันจะเป็นในรูปแบบของการทอยลูกเต๋านะครับ อ่า ทอยลูกเต๋านะครับ คือมันจะแบบมีคล้ายๆทอยลูกเต๋าแหละแบบนับเป็นแต้มอ่ะทุกคนอ่ะ อ่า ในส่วนของเจ้าตัว อ่า สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็คือ ถ้า อ่า ถ้าได้เป็นเลขมันจะมีเลขหนึ่งถึงหกนะครับ สีเหลืองถ้าเป็นเลขหกเราสามารถเดินได้ทั้งกระดานนะครับ มันคือ มันคือ อ่า จำนวนที่เราจะวิ่งไปได้ว่าไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นเลขหกก็คือจะได้ทั้งกระดานเนาะ ในส่วนของตัวสีแดงนะครับ จะเป็นในส่วนของ Attack Power หรือพลังโจมตีนะครับ กรณีที่ <coughs> เราทอย Attack Power เนี่ย เราทอยได้เลขห้า แล้วฝั่งตรงข้ามได้เลขสี่ เวลาเราตีเขาเราก็จะสามารถตีเขาได้ แต่กรณีที่เราทอยได้ Attack Power เป็น อ่า เลข เลขที่ ต่ำกว่า ต่ำกว่าเขา เวลาเราตีเขา มันก็จะตีเขาไม่โดนนะครับ มันจะขึ้นว่าบล็อกนะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตีคนและตีมอนก็คือต้องเน้นเจ้าตัวนี้นะครับ ให้เยอะที่สุดครับ เวลาไปตีมันก็จะได้ตีแล้วไม่มิดนะครับ ในส่วนของป้องกันนะครับ ป้องกันเนี่ย มันจะมีเลขหนึ่งถึงเลขหกเหมือนกันครับ หากเขาจะตีเรานะครับ กรณีเนี่ยครับ เขามาตีแบบเขากลับมาตีเราแบบนี้นะฮะ ถ้าว่าเจ้าป้องกันนี้แต้มเรามากกว่าแต้มเขานะ อ่า แต้มเรามากกว่าแต้มเขา เขาก็จะตีเราไม่โดน เขาจะตีเราแล้วมันก็จะติดบล็อกนะทุกคน อ่า มันก็เหมือนกันกับการที่เราไปตีมอน มอนก็ มอนเนี่ยน่าจะเป็นการสุ่มเหมือนกันนะครับ ว่ามอนมันได้แต้มเท่าไหร่ แล้วมันจะตีเราโดนหรือไม่โดน หรือเราจะตี monster โดนหรือไม่โดนนะครับ วิธีการเล่นที่ผมแนะนำนะครับก็คือ <coughs> เวลาทอยให้ได้แต้มน้อยๆนะครับ ให้แนะนำให้ไปเก็บไอ้เจ้าตัวสีเขียวนะครับ พวกตัวสีเขียวมันจะสุ่มระหว่างโจมตีผู้เล่นด้วยกัน หรือว่าแบบแย่งเหรียญของ เอ่อ ลดเหรียญของผู้เล่น แล้วก็สุ่มหลายๆอย่างนะครับ อ่า ตัวอย่างประมาณนี้ แล้วก็ วิธีการเล่นก็คือแนะนำให้เล่นให้อยู่รอดให้นานที่สุดนะครับทุกคน เพราะว่า เราอยู่รอดให้นานที่สุดเนี่ย เราก็สามารถที่จะเก็บเหรียญให้ได้เยอะที่สุด อีกวิธีนึงก็คือเราสามารถที่จะแย่งเหรียญจากคนอื่นได้ด้วยนะครับทุกคน เราสามารถที่จะขโมยเหรียญโดยการที่ถ้าเราไปฆ่าคนใดคนหนึ่งตายปุ๊บเราก็จะได้เหรียญของเขาทันทีนะครับ อ่า เหรียญของเขาจะมาเป็นของเรานะครับ เจ้าตัวมงกุฎเนี่ยคือเหรียญที่เก็บสะสมในแต่ละ turn แต่ละ turn นั้นนะครับ
Living quality.
อืม เวลาเราอ่า เล่นนะครับ ก็พยายามดูว่า เลือดเราเหลือเท่าไหร่ เลือดคนอื่นเหลือเท่าไหร่ ถ้าเราอยากที่จะขโมยเหรียญเขาเราก็ต้องทำให้เลือดเขา หมดนะครับ เลือดจะมีอยู่สามหลอดก็คือจะเป็นเจ้าตัว อ่า หัวใจสามดวงนะครับ นี่ผมโดนไอตัวนี้มันตามล่าผมเนี่ยเห็นไหม อ่า มันตามฆ่าผมอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผนที่นะครับ มันจะมีเป็นแผนที่จะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็ตรงจะมีในส่วนของบอสด้วย กรณีที่ตีบอสเนี่ยผมแนะนำว่าให้โจมตีเป็นสักเลขห้าหรือเลขหกนะครับ โอกาสที่เราจะตีบอสแล้วไม่ติดบล็อกมันก็จะเยอะ โอกาสที่เราจะตีมอนแล้วไม่ติดบล็อกก็จะเยอะ เวลาเราจะโจมตีใครก็แนะนำนะครับ ให้เป็นเลขห้าเลขหก ส่วนป้องกันเนี่ย ป้องกันเรายิ่งเลอะเยอะเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เรา ติดบล็อกได้ นะครับ ผมทำให้อีกฝั่งตีเราไม่โดนนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โดยในรูปแบบของเกมก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีการทอยไปแล้วก็เดิน ทอยไปแล้วก็เดิน ทอยไปแล้วก็เดิน แล้วก็ตีกันนะครับ แล้วก็เก็บ จุดตามจุดนะครับ อย่างเจ้าตัว ปราสาทจุดนี้ก็เราจะได้ในส่วนของเหรียญเพิ่มหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ผมโดนแล้ว
Commander is around.
โอเคผมโดนแล้ว ผมตายแล้วนะตอนนี้ โอเค นี่ก็คือผมมาสาธิตให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ คือเอาง่ายๆ เรามองแค่เจ้าตัวลูกเต๋าสามสีตรงนี้นะครับ เน้นดูโจมตีดูป้องกัน เราจะไปตีใครเราก็ต้องมั่นใจว่าเขาทอยได้ต่ำกว่าเรานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ในในส่วนของตัวเกมเนาะ เดี๋ยวผมขอออกก่อน โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของโหมดเกมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด มี solo mode นะครับ เจ้า solo mode นี้ต้องใช้ diamond นะครับ ในการเข้านะครับผม หนึ่งร้อย diamond นะครับ เราเข้าไปทำไมครับ เข้าไปเพื่อที่จะไปเก็บโกนะครับ เจ้าโกตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเล่นได้ต่อนะ อ่า แล้วก็ตัว อีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมด rank นะครับ rank ก็คือเราไปตีเพื่อที่จะ สุ่มแย่ง diamond กันนะครับผม แล้วในส่วนของเจ้าโกเนี่ยเราสามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้านะครับ ถ้ากรณีเราไม่มีโกนะ เข้าไปที่ shop ได้เลยครับ นี่นะครับจะมีขายนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ diamond อยู่ที่ อ่า สามร้อย สี่ร้อย สามร้อย กว่าบาทนะทุกคน แล้วก็ส่วนโกก็จะเราสามารถซื้อ diamond แล้วก็มาซื้อโกได้นะครับ ในการเอาไปเล่นส่วน วี ไอ พี เนี่ยผมก็แนะนำนะ ถ้าใครจะเล่นจริงจังก็แนะนำให้เติมไปในส่วนของ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็มาดู quest นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น quest อ่าค่านี้น่าจะเป็นค่าพวกบอสอะครับน่าจะเป็นพวกบอสหนูนะฮะ บอสหนูแล้วก็จะมีอีเวนต์ด้วย เกมเพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งเปิดวันนี้นะครับ วันที่สิบแปดนะครับผม แล้วทางนี้ก็จะมีสกอร์ด้วยครับ อันดับ สกอร์ตรงเนี้ย ถ้าใครที่อยู่อันดับต้นๆ อันดับหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ย เราก็มีโอกาสที่จะได้เงินรางวัลด้วยนะครับ เพราะทางเกมเขาแจกเงินรางวัลด้วยนะครับ แจกหลักแสนเลยรู้สึกว่านะครับ ที่ว่าดูผ่านๆมาเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นการกระจายกันนะครับ อันดับหนึ่งอาจจะได้ เยอะหน่อยนะฮะ อ่า เจ้า leaderboard อ่า แล้วก็มาดูอีกหน้านึงครับ ในหน้าส่วนของ อ่า หน้านี้จะเป็นหน้าในส่วนของการขายนะครับ เป็นการ พี ทู พี กันนะฮะ อ่า หน้านี้ก็จะเป็นการ พี ทู พี กันนะครับ ก็คือการขาย diamond นั่นเองสำหรับคนที่เข้าไปเล่น อ่า เรา เราเข้าไปตี diamond โดยการที่เข้าไปเล่นเจ้าตัว อ่า นี่นะครับ ลง rank นะครับ เราใช้โกปุ๊บ เราจะได้ diamond กลับมานะครับ หนึ่งร้อยโก เรามีโอกาสได้สูงสุดเนี่ย สี่ร้อย diamond นะฮะ พอ rank มัน rank ต่อไปมันก็จะมีขึ้นมากเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เราได้มาแล้วเราก็จะเอามาขายตรงแถวๆนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นตัว exchange นะครับ ในการ อ่า ซื้อขายไอ้ diamond นะครับ ซื้อหรือขาย diamond นะฮะ ส่วนตรงนี้นี่เป็นการ convert นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมขอลองยังน่าจะยังไม่ได้ แล้วก็ในส่วนของเจ้าเกมตัวนี้จะมีในส่วนของ อ่า ตัว Affiliate ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ มาเล่นแล้วเราสามารถที่จะแชร์ลิงก์ไปให้กับ สมาชิกได้นะครับ อ่า เวลาแชร์ลิงก์ให้สมาชิก เวลาสมาชิก ผือเพื่อนเราเข้ามาเล่นนะครับ เราก็จะได้ earn ตรงนี้นะครับ สำหรับเลเวลหนึ่ง ศูนย์จุดสาม อ่า เป็นในส่วนของโกนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลเวล อ่า ส่วน diamond ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนเลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ นะครับ ก็จะตามนี้นะครับ ตามที่เราได้เห็นกันในคลิปนะครับผม อ่ะ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ refer ผมไว้ให้นะครับ หากชอบ อ่าคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะ แล้วก็ส่วนใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปมาลงให้ได้ลองกันเรื่อยๆนะครับ ได้รับชมกันเรื่อยๆเนาะอ่าสำหรับเจ้าตัวอัลปาเปียนะครับ เป็นเกม อ่าคนไทยนะครับที่เพิ่งเปิดเลยนะ ใครจะเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็น่าจะขอรีวิวแล้วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าคลิปที่สอนไปน่าจะทำให้หลายๆคนเข้ามาเล่นแล้ว เล่นเป็นแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาข้างใต้ของคลิปผมได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปมาเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ